ทุกครั้งที่ได้แหงนมองดูท้องฟ้า ก่อนหน้าที่จะได้รู้จักกฎจักรวาลและแรงดึงดูด รู้สึกว่าท้องฟ้ามันช่างน่ามหัศจรรย์จริงๆ ที่แปรเปลี่ยนได้ตลอดเวลา สร้างให้เกิดภาพที่ไม่เคยซ้ำกันเลยแม้แต่วินาทีเดียว ทุกครั้งที่ได้มอง จะรู้สึกได้ทันทีว่าท้องฟ้ายังเปลี่ยนแปลงได้ ชีวิตเราก็ต้องเป็นเช่นนั้น มันคงไม่ได้เป็นแบบนี้ไปตลอดแน่ ลองหยุดมองดูท้องฟ้าสักเสี้ยววินาทีหนึ่ง เพื่อรับรู้บางอย่างเหมือนที่โค้ชรับรู้ได้อยู่ในตอนนี้ ว่าชีวิตของคนเราไม่ได้เป็นอย่างเดิมตลอดไป แต่เราสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตของเราได้ ยิ่งอยากประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ ยิ่งอยากมีความสุขมากเท่าไหร่ ยิ่งอยากร่ำรวยมากเท่าไหร่ จงรู้สึกดีกับตัวเองให้มากเท่านั้น เพราะว่ากฎจักรวาลทำงานเชื่อมต่อกับความรู้สึกไม่ใช่ความคิด ดังนั้นจงรู้สึกดีไม่ใช่คิดว่าดี ลองฝึกให้ตัวเองมีความรู้สึกด้านดี ความรู้สึกเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเรา ความรู้สึกมีความสุข นั่นแหละค่ะ ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณได้ เพราะคุณจะดึงดูดเรื่องราวดีๆ มาได้ก็ต่อเมื่อคุณมีความสุขอย่างต่อเนื่อง ลองพิสูจน์ด้วยตัวเองดูนะคะ 21 วัน ฝึกสร้างความสุข คุณจะเจอแต่เรื่องราวข่าวดีอย่างแน่นอนที่สุด แค่ลงมือทำให้ตัวเองมีความสุขและรู้จักแบ่งปัน
อย่าเพิ่งรีบเชื่อนะคะ จนกว่าคุณจะได้ลองด้วยตัวเอง